안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของคิมการัมกันนะครับ ในวันนี้เนี่ยเล่น Twitter อยู่เราก็ไปเห็นแฮชแท็กของการัมเนี่ยกลับขึ้นเทรนด์มานะครับมีแฟนๆเนี่ยมาพูดถึงการัมกัน เนื่องจากว่าในช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่ LE SSERAFIM นั้นได้มีการ comeback ด้วยผลงานใหม่ที่ชื่อเพลงว่า เอ็น จี ที ที Fragile Fragile นะครับแฟนๆเนี่ยก็เลยออกมาทวิตถึงการัมกันว่าคิดถึงการัมมากๆ เห็นสาวๆ LE SSERAFIM เต้นอยู่บนเวทีทำการแสดงแล้วก็โปรโมทแล้วเนี่ยนึกถึงตอนที่ยังมีการัมอยู่นะครับก็เป็นโมเมนต์ที่แฟนๆเนี่ยออกมาบ่นคิดถึงการัมกันว่าอยากเห็นการัมนั้นกลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง ถ้าหากเป็นไปได้เนี่ยก็หวังว่าหลังจากที่มีเรื่องสรุปออกมาแล้ว การัมเนี่ยจะมีการกลับมาร่วมกันกับวง LE SSERAFIM อีกครั้งนะครับแต่ว่าก็มีแฟนๆบางส่วนเลยที่มาพูดถึงกันนะครับว่าเรื่องราวของการัมนั้นในตอนนี้คือเงียบมากๆเลย ทั้งๆที่การัมนั้นเนี่ยก็ออกมาแถลงการผ่าน ไอ จี ของเพื่อนแล้ว พร้อมกับก็มีข้อมูลแล้วก็เอกสารจากทางกระทรวง น่าจะเป็นประมาณว่ากระทรวงศึกษาธิการของทางประเทศเกาหลีนะครับออกมาชี้แจงแล้วว่าการัมนั้นเนี่ยไม่ได้มีความผิดแล้วก็ไม่ได้ใช้ความรุนแรงในการตัดสินปัญหาครั้งนี้ ที่ถูกลงโทษไปในตอนนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ปกติมากๆเลย ไม่ได้เป็นโทษที่มีความรุนแรง อย่างที่หลายๆคนพูดกันในตอนนั้น รวมไปถึงเรื่องราวต่างๆ หรือว่าความเป็นอันธพาลของการัมนั้นเนี่ยก็ไม่มีข้อเท็จจริงใดๆเลย เป็นเพียงแค่การใส่ความหรือว่า fake news เท่านั้นนะครับ รวมไปถึงรูปภาพสูบบุหรี่ของการัมที่ชาวเนติเซนเกาหลีบางส่วนเนี่ยหามานะครับนั่นก็เป็นเพียงแค่รูปถ่ายของการัมที่เธอเนี่ยกำลังอมลูกอมอยู่และบุหรี่ที่หลายๆคนบอกนั้นก็เป็นก้านลูกอมนั่นเองนะครับแต่ว่าคนเข้าใจผิดไปแล้ว ไม่สามารถที่จะกลับมาได้อีกนะครับแฟนๆก็บอกว่ามันไม่ค่อยแฟร์กับการัมเท่าไหร่เลยที่ต้องมาเจอแบบนี้คือทั้งที่ก็เสียเวลาฝึกมานานมากๆ ลงทุนกับการเดินตามความฝันนี้ไปเยอะมากๆแล้ว สงสารการัมนะครับแฟนๆเนี่ยก็เลยออกมาทวิตถึงการัมกันว่าคิดถึงแล้วก็มาส่งกำลังใจให้กับคิมการัมนะครับนอกจากนั้นในตอนนี้นะครับก็มีแฟนๆเนี่ยที่มีการรวมเงิน donate กันนะครับเพื่อจะซื้อของขวัญให้กับการัมเป็นดีดดอกไม้ หรือว่าเป็นดอกไม้ให้กับการัมนะครับก็เพื่อที่จะส่งกำลังใจ แล้วก็มอบกำลังใจให้กับการัมพร้อมกับบอกให้น้องรู้ ว่าในตอนนี้ยังมีแฟนๆที่คอยรักแล้วก็ support การัมอยู่แถมยังมีกำลังใจเป็นพื้นที่เล็กๆตรงนี้จากแฟนๆนะครับมอบให้กับคิมการัมสำหรับใครเนี่ยที่เป็นแฟนคลับของการัมแล้วก็ติดตามการัมมานะครับสามารถไปติดตามน้องกันได้ต่อดูเรื่องราวต่างๆเนี่ยใน Twitter กันได้นะครับกับ แฮชแท็ก การัมจะมีแฟนๆเนี่ยมาคอยอัปเดตเรื่องราวอยู่เรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่าในตอนนี้จะยังไม่มีช่องทางไหนให้สามารถติดตามการัมได้แบบว่าเป็นส่วนตัวของการัมเลยก็ตาม ยังไงก็ไปติดตามกันต่อได้ใน Twitter นะครับหรือว่าถ้าหากมีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับการัมเราจะนำมาทำคลิปแชร์ให้ทุกคนฟังกันอย่างแน่นอน คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับมาส่งกำลังใจให้กับการัมกันเยอะๆนะครับทุกคนกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ อันยอง